เอาละครับวันนี้กลับมาเจออีกครั้งในเกม The Isle Evrima นะครับ ในเซิร์ฟไทยแอซิกหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรา ซึ่งตอนนี้ทางตัวเกมนะครับได้มีการปล่อย patch อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับให้พวกเราได้เล่นกันนะ และความพิเศษของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับก็คือเราจะสามารถเป็นซอมบี้หรือว่าพบเจอไดโนเสาร์ซอมบี้ได้ครับ ในทุกเซิร์ฟเวอร์นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าวิธีการเป็นซอมบี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับวิธีการเป็นซอมบี้นะครับเราจะต้องโดนผู้ติดเชื้อครับหรือว่าคนที่เป็นซอมบี้เนี่ยมากัดเราก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อเราตายนะเราจะมีโอกาสที่2เหมือนมีชีวิตที่2อ่ะเราก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับ แต่ว่าสำหรับแอดมินสามารถใช้คำสั่งเสกคนเป็นซอมบี้หรือว่าเป็นเองได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมใช้คำสั่งนะครับให้ตัวเองเป็นซอมบี้เห็นได้ว่าตอนนี้เรากำลังติดเชื้อนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตายนะ กระเพาะของเราครับพวกกระเพาะ stamina น้ำครับจะเหลืองหมดเลยนะฮะ นั่นคือเราติดเชื้อแล้ว จากนั้นก็เราต้องตายก่อนครับเราถึงจะกลายเป็นซอมบี้ได้ ผมก็จะ slay ตัวเองเลย ไม่ต้องรอครับ โอเคนี่ฮะ นี่คือซอมบี้คาโน่ครับ หน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหคอที่แบบกระดูกเป็นแท่งอะ่ะ แล้วก็ตรงท้องนะฮะสยองมากอะ่ะเป็นลำไส้นะครับ ลำไส้มีตับมีปอด น่ากลัวนะฮะตรงหางนี่แบบเหมือนก้างปลา เฮ้ยเท่มากนะแล้วตัวจะสั่นนะครับ โคตรเท่เลยฮะ แล้วก็แต่ละตัวครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับซอมบี้สลาโตซอมบี้สเตโกอะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็เท่คนละแบบนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเป็นคาโน่กัน มาดูท่าเดินครับ ท่าเดินก็ปกติเลยนะ แต่จะมีอาการสั่นเล็กน้อย เดินไว โอ้ มีอ้วกด้วยฮะอ้วกจะเป็นสีเป็นเลือดเลยนะ สยองมากฮะ อันนี้เป็นการเดินไวนะครับเดินปกติเลย วิ่งนะทุกอย่างก็ไวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแค่มันจะสั่นเวลาที่ มีแอนิเมชันต่างๆคือเท่มากอะ การกัดฟังเสียงสิ อ๋ออันนี้ผมติ๊ก alternate กัด สักครู่ไม่ได้ติ๊กสิมันติ๊กออกเองนะเป็นปัญหานะครับต้องมาตั้งค่าทุกครั้งไม่แก้สักที โอเคทีนี้มาดูการกัดนะครับ เสียงกัดเหมือนเดิมนะ แล้วก็ alternate กัด ก็ยังเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ เสียงร้องซิเสียงหนึ่ง อันนี้ร้องเลยอ้วก เอาใหม่เสียงหนึ่ง น่ากลัวจัดเสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ เสียง F เสียงเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เป็นเสียงแบบซอมบี้น่ากลัวน่ากลัวแหบๆโอเค ทีนี้เราไปเดินเล่นดีกว่าครับคือซอมบี้เนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดนะฮะใครที่ตายแล้วก็กลายเป็นซอมบี้ได้ เขาก็จะมีเวลาครับ ไม่ให้เราเป็นตลอดเวลานะคือให้เราไปแพร่เชื้อคนอื่นต่อนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาจำกัดมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วก็เมื่อเราหมดเวลาครับเราก็จะตายนะ น่าจะอาหารหมดมั้งผมก็ไม่แน่ใจอาหารหมด หรือว่าน้ำหมดอะไรประมาณนั้น ลองไปกินอาหารซิได้ยินเสียงแพะ ไหนเจ้าแพะนี่ไงไอ้กวางสิมับเขาให้หนึ่งที โอเค อ้วกบ่อยมากฮะ โอเค กินเข้าไป มันจะขึ้นไหมหลอดอาหารอ่ะขึ้นอยู่นะ เหมือนว่าจะอาจจะมีเวลาจำกัดนะครับ แต่ว่ากินอาหารก็คงไม่เกี่ยวแล้วอย่างเงี้ย ยังดมได้ไหมดมได้นี่หว่าดมได้เหมือนเดิมเลย มีใครฉีกเนื้อวะเต็มเลย มีเนื้อใครตรงนี้ เยอะมาก ผมไม่กล้าวิ่งกลัวซอมบี้ลอย ไหนอะ <laughs> วิ่งไปแล้วแบบว่าไส้ดิ้นไปมา ไม่หลุดเหรอวะ <laughs> อันนี้จะเป็นลำไส้เล็กหรือเปล่าลำไส้ใหญ่หลุดไปแล้ว น่ากลัวนะมีคนถามว่าติดเหลืองไหมฮะคลิปแบบนี้เวลาฉีกไส้ฉีกอะไรไม่ติดนะครับ ไม่ติดเพราะว่ามันไม่ใช่มนุษย์ครับมันเป็นแค่ไดโนเสาร์นะครับ ไหนวะผมเห็นซากอ๋อ เดี๋ยวนะซากบนหัวตัวเองบั๊กฮะบั๊ก ทุกครั้งที่อัปเดตจะมาพร้อมบั๊กนะ ทุกครั้งเลยแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรฮะ บั๊กปกติเห็นปลาปลาย ซอมบี้ชุบแป้งทอดได้ไหม ลองดูสิ ทาโคลนนะครับทาได้นี่หว่า <laughs> ทาเพื่ออะไรแผลเยอะขนาดนี้ โคลนไม่ติดเอ้ยติดด้วยว่ะ <laughs> ซอมบี้ชุบแป้งทอด เฮ้ยชุบได้นะครับแต่ว่ามันโคลนติดนิดเดียวนะครับไม่เยอะ มาดูการกินน้ำนะครับ กินน้ำจะขึ้นไหมอาหารอยู่นานนะ ไม่มีเคหรอกมั้ง <laughs> แล้วน้ำอยู่ตรงไหนวะน้ำไม่รั่วออกเหรอ อ๋อกินน้ำขึ้นอยู่นะครับ โอเคน้ำไม่รั่วเหรอวะ <laughs> เอาไว้ตรงไหน ตอนนี้หน้าเริ่มแดงนะผมว่าเวลาผมใกล้จะหมดแล้วคือร่างกายจะเสื่อมถอยนะฮะการเป็นซอมบี้ก็มีข้อเสีย แต่ว่าข้อดีคือเวลาเราตายเนี่ยเราติดเชื้อเราตายเนี่ยมันคือโอกาสที่2ของเราครับที่เราจะ มีชีวิตต่อไปนะครับ แบบไร้วิญญาณ เป็นร่างกายนะฮะที่ เคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะครับ ด้วยสัญชาตญาณการล่านี่ <laughs> ขนลุกเลย ปวดไหนดูซิ ตอนนี้หน้ายังเขียวนะครับชีพจรเขียวนะไม่เป็นไรมาก แต่ว่าขอบจอนี่แดงเลยผมว่าผมใกล้ใกล้สิ้นแล้ว มันมีเวลาจำกัดนะครับอย่างที่บอก ก็สำหรับใครที่สงสัยครับทำไมเพิ่งมาลงคลิปหลังฮาโลวีนนะว่าฮาโลวีนเพิ่งผ่านไป1วัน ก็เพราะว่าอีเวนต์ฮาโลวีนในเกมเนี่ยมันมีตั้งแต่วันที่31นะครับแต่ว่ามันดัน bug นะฮะไม่มีใครสามารถเป็นซอมบี้ได้ แล้วก็เราจึงได้รอผู้พัฒนาเขาแก้ครับผมถึงมาเล่นแล้วก็ลงที่หลังฮาโลวีนนะครับ ก็ประมาณนี้เผื่อใครแบบว่าสงสัยลงช้าจังอะไรเงี้ย มีกวางด้านหน้านะครับเรากินกวางแบบยัดได้ไหมยัดเข้าไปเลย ยัดแบบว่า กินแบบตะกละแบบเซราโตเราจะตายเราจะอ้วกไหม มาบเข้าให้ กินกวางไปก่อนครับยังไม่เจอผู้เล่นตอนนี้เขายังไม่เลิกงาน สักพักก็คงเลิกงานกันนะ คนในเซิร์ฟ27คนนะครับ ผมอัพกินเพิ่มเลือดมาผมไม่ตาย <laughs> ซอมบี้มีเวลาเสื่อมถอยก็จริงนะครับแต่ผมอัพกินเพิ่มเลือดนะ กินอาหารเพิ่มเลือดทีละ5นะครับงั้นผมก็ถ้ามีอาหารเนี่ยผมจะไม่ตายนะฮะ โอเคเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมจากเลือดชีพจรสีเหลืองเป็นสีเขียวครับ ก็ไวเหมือนกันนะผมว่าซอมบี้น่าจะมีเวลาจำกัดประมาณ30นาทีได้ ถ้าไม่มีอะไรกิน เอาละผมว่าเรามาแกล้งผู้เล่นดีกว่านะครับวันนี้จะยังไม่ล่านะ จะขอแกล้งคนก่อนนะครับ <laughs> โดยการเป็นซอมบี้ไปหาเขานะครับแล้วไปดู reaction ของเขานะครับว่าจะเป็นยังไง แถวนี้เมื่อกี้ผมเห็นเฮลิลานะครับขออนุญาตเปิดชื่อนะเพราะผมไม่ล่านะครับ ควิส <laughs> เจ้าเฮริลาตัวนั้น มาดูซิว่าเขาจะทำยังไงครับเมื่อเห็นซอมบี้ แต่ว่าผมใกล้จะตายนะครับผมว่าผมอาจจะต้อง ฮิลตัวเองนะเพื่อที่จะสามารถอัดคลิปนี้ต่อได้ถ้าไม่มีอาหารนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่ล่ากินแค่ AI โอ้แต่ใกล้จะตายแล้วหน้าโคตรแดงเลย คือ ลดไฟมากนะเหมือนเราเวลาเราขาดน้ำขาดอาหารเลยอะ เหมือนเวลาเราขาดน้ำขาดอาหารนะครับ มันไวมากอะ ไม่ใช่30นาทีแล้วผมว่า15นาทีก็ตายอะถ้าอย่างเงี้ย คือเป็นได้แป๊บเดียวนะครับ เขาไม่มาเลยคนนั้นสงสัยไม่สนใจนะครับเคยเป็นแล้วมั้ง เราไปหาคนอื่นดีกว่า มีใครอยากเป็นซอมบี้หรือเปล่า มีต้นไม้ใหม่เช่นกันนะครับผมว่าต้นไม้พวกนี้น่าจะเป็น ประดับเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนมั้ง เขาร้องกันใหญ่เลยแล้วมีดิบบี้หลายตัวนะครับ ผมนี่เตรียมวิ่งหนีเลย เราก็ตายเหมือนกันครับซอมบี้นี่สามารถโดนขวิดตายได้แค่มันแพร่เชื้อได้นะความเก่งนี่ไม่ได้เก่งกว่า คาโน่ปกติเลยอะ อ่อนกว่าด้วยซ้ำผมว่าเนี่ยเพราะว่าเลือดมันค่อยๆลดอะ เดียโบลคนญี่ปุ่นไปหนึ่งตัวฝั่งนู้น ตัวนี้โคตรเยอะเลยอะ ออมนี้แรปเตอร์ก็มานะครับ มาดูปฏิกิริยาของเขากัน <laughs> พวกเขาจะ คิดยังไงเมื่อเห็นกับเรา เมื่อเห็นเราสิไม่เห็นกับเราได้ไง อยู่ท่าตัวเล็กฮะ หืม เฮ้ยดิบบี้นะครับข้างหน้า <laughs> ไปแกล้งดีกว่า ไหนดูซิ แก๊งนี้เขาทำอะไร B01 เขาน่าจะกลัวเราฮะ นั่นไงวิ่งอยู่นั่น ผมสามารถล่าเขาได้นะผมเริ่มหิวแล้วแต่ว่า เราจะไม่ทำตัวเล็กทำอะไรกัน <laughs> คนนี้เขาหลบเลยครับ <laughs> ไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลย อยากเป็นซอมบี้ไหมหนู เดี๋ยวกัดให้ติดเชื้อ <laughs> เพื่อนทิ้งหมดเลยอ่ะ <laughs> เจ้าหนูตัวนี้ B01 นะกำลังสงสัยเรา <laughs> เพื่อนเขาทิ้งหมดแล้วอ่ะ <laughs> เพื่อนเข้าป่าหมดแล้ว เพื่อนทิ้ง <laughs> อ้วกแตก กินอ้วกไหม เดินต่อนะครับ พวกนี้เขากลัวเราเฮ้ยข้างไอ้พวกนี้ออกมาเหรอวะ ออฟิกออกมาดูนะครับ ยังไง นั่งเล่นด้วยเอาเขากินหญ้าออกมากินหญ้าเขาไม่กลัวเราแล้ว <laughs> ออกมาดูแล้ว วัชรพงษ์นะฮะ อีกตัวหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ชื่อไปไวอ่านไม่ทันฮะ คอมิกอะไรอะ คอมิก 00N เหรอ คอมิก coming soon ผมอ่านว่าคอมิกเฉย coming soon ผมเลี้ยงลูกดิปปี้นะครับ ดิปปี้ชาวไทยของเราดีแหละ เรามาแพร่เชื้อดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับข้างหน้านะก็จะมีฝูงของออมนิแรปเตอร์นะ แล้วก็มี Deinosuchus ด้วย มาดูปฏิกิริยานะครับว่าถ้าเขาเห็นเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ออมนิแรปเตอร์แบบสวยๆใสๆ เหมือนซอมบี้จะ bug นะครับ มี เนื้อบนหัว ตลอดเวลาเลย เขาร้องฮะ ไปดูสิ เหมือน Deinosuchus จะล่าเขาหรือเปล่า ตุตะพาเพลิน <laughs> ตุตะพาเพลินนะครับ Deinosuchus มิสเตอร์โดโด แล้วก็ใครชื่อมองไม่เห็น อยู่ท่าอยู่กลางน้ำนะครับ เดินมาชมสิ อยากเป็นซอมบี้หรือเปล่า <laughs> เหมือนโดน Deinosuchus ดักอยู่หรือเปล่านะครับ เขาเหมือนจะสนใจนะครับ โดดมาแล้ว เขาจะเล่นผมไหมยูท่า3ตัวผมอาจจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันสามารถจับกดเราได้ นี่ไง จะเล่นเราจริงด้วย ชนไม่โดนครับ เนี่ยตัวเรามันจะอ้วกตลอดเวลาครับ นี่คือข้อเสียของ carnotaurus ที่เป็น และชนไม่โดน ผมชนไม่โดนสักที โดนละ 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 ต้องไปไกลๆหน่อยฮะ ว่าจะไม่ล่านะ <laughs> เขามาไวมาก ชึบ กัด โอเค เอ้ยผมลืมปิดขอโทษ <laughs> ลืมปิดไอ้นี่ ไม่นะ เอ้ย ชนต้นไม้เอาไม่ร่วงซะด้วย เอา ไปละ <laughs> เราไม่ล่าเขาเราไม่ล่าเขาวันนี้ยังไม่ล่า ฮะ เฮ้ยเป็นซอมบี้แล้วหนึ่งตัว <laughs> แล้วกัดเขาตายเหรอ หรือว่าเขาฆ่ากันเองวะเขาเป็นซอมบี้หนึ่งตัว ซอมบี้ raptor ฮะซอมบี้ raptor อย่า ยังจะล่าอีกโอ้ จะเป็นเพื่อนด้วย ไปฮะบรืนบรืนเอา พวกแตก เขาเหมือนจะเล่นผมนะ เขาเจ้าผมไม่ตายฮะ เฮ้ย กัดสวนเข้าไป หนึ่งที พุ่งชนเข้าไปหนึ่งที เป็นซอมบี้กันหมดยัง เป็นซอมบี้กันหมดยัง <laughs> โอเคเป็นซอมบี้กันหมดแล้วฮะตายกันหมด <laughs> แล้วผมก็จะตายด้วยฮะ เป็นอาหารให้เขาต่อไป หน้ามืดเดี๋ยวฮิวกันนะ เราฮิวได้ด้วย สำเร็จครับเราได้ ผองเพื่อนซอมบี้นะ <laughs> เป็นยูท่าซอมบี้ โคตรเท่ เขาคงอยากเป็นแหละ <laughs> ใช่ไหม อ๋อที่มาสู้ผมนี่คืออยากเป็นซอมบี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอยากจะกินใช่ไหม แล้วตัวสั่นหมดเลยครับเราแพร่เชื้อได้ฮะ อันนี้คือการเริ่มต้นการแพร่เชื้อนะครับ <laughs> แล้วก็พวกเองพวกนายจะตายกันหมดเดี๋ยวผมให้อาหารเขาดีกว่าฮะ วันนี้ผมใจดีฮะอีเวนต์ฮาโลวีนนะ ชื่ออะไรบ้างเอ่ย คิว โอเค ก็อดแบร์เอาอะไรมาเนี่ย เฮ้ยจระเข้ จระเข้มา จระเข้แอดมินไทเกอร์นะครับนี่ผมขอเปิดชื่อเลยแอดมินไทเกอร์ผมจะ ทำร้ายแอดมินไทเกอร์ให้ เป็นซอมบี้ให้ได้ แล้วครับไม่โดนกัดผมหลุดเหรอวะ มาเร็วฝูงซอมบี้ <laughs> เขาอยากกลายเป็นซอมบี้เหรอ ว่าผมโดนเขางาบแน่ไทเกอร์เนี่ยตัวดีเลย อ้วก <laughs> อ้วกต่อหน้า จะกัดเขายังอ้วกอะ เฮ้ยทุกคนรุมกัดเร็ว <laughs> ยังไงลุมกัดลุมกัด ดูซิซอมบี้ของจระเข้จะเป็นยังไงฮะ อย่ากัดน้องเขานะ อะไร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 ครับ ไทเกอร์ อะไรตูตะ อะไรตูตะ อย่ากัดเขานะเกอร์ เอื้ออ้วกแตก นะปล่อย raptor เขาจัดการนะมิสเตอร์โดโด อีกคนไปไหนวะ เอ้า ไปทำเขาทำไมแอดมินไทเกอร์ เนี่ยไม่โดนไม่โดน <laughs> ตายยากๆเนาะจระเข้นี่คนละ tier ครับนี่ขนาดผมกัดฟรีไปหลายรอบ โดนจนได้ ไม่ตายด้วยโคตรทนเลย ปล่อยเขาลงน้ำไปฮะเดี๋ยวผมเรียกมิสเตอร์โดโดกลับมาแล้วกัน มิสเตอร์โดโด อ๋อนี่ไง ไทเกอร์เป็นซอมบี้ได้นะครับเนี่ย ซอมบี้จระเข้นะครับโคตรเท่เลย เป็นจระเข้แบบว่าเป็น จระเข้เปื่อยนะครับเนื้อเปื่อยซี่โครง เท่ใช้ได้เท่ใช้ได้ ผมเห็นแก๊ง raptor ตรงนี้นะครับ ผมจะมาหลอกผีเขา โอเค ลงจอดครับ <laughs> มาแกล้งฝูง raptor กัน ซอมบี้มาแล้ว ค่อยๆเดินเข้าไปอย่างน่ากลัว เพิ่งตื่นมาจากหลุมศพนะฮะ ดมกลิ่นดูซิเขาทำอะไรไว้ มีอะไรไหมแถวนี้ ขออนุญาตเปิดชื่อครับ ทางซ้ายมือนะ เพทูซิอุสเหรอ ชื่อ โรคจิต <laughs> ชื่อโรคจิตนะครับ แล้วก็ราดา เฮ้ย นกบ้านี่มากัดผมมากัดซอมบี้ได้ไง มาก็มาดินก ทะเลาะกับนกก่อนนะมะ แน่จริงก็ลงมา แน่จริงก็ลงมาสินก <laughs> เขาน่าจะได้ยินเสียงผมโดนนกกัดนะ น่าจะเริ่มมาสำรวจเอ้ยมีหลายตัวนะ 1 2 3 4 เมรีฮะ โอเคผม ไปดีกว่านะครับ ไม่ทะเลาะกับนกแล้ว เพลทูซิอุส วิ่งมาครับ มาเจอผมแล้วเลี้ยวกลับเลย <laughs> เพื่อนเริ่มมาแล้วราดาน่าจะคุย Discord กันผมว่า ถ้าเขาจะล่าผมแสดงว่าเขาเลือกแล้วนะว่าจะเป็นซอมบี้หรือไม่อย่างไร ถ้าเขาไม่ล่าก็แสดงว่าเขาอยากเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นตัวปกติต่อไป เดี๋ยวถ้าถึงตอนล่าครับผมจะปิดชื่อนะ หรือจะเปิดดีอ่ะเพราะว่าจะได้เห็นชื่อ ปกติผมจะไม่เปิดนะเอาไว้เปิดตอนที่ไม่ได้เล่นจริงๆอ่ะ อันนี้คือมาแบบ กิจกรรมนะครับก็เลยเปิดชื่ออยากเห็นชื่อว่าใครบ้างที่เราเจอ ว้าวไม่ได้ อ้วกแตก ไม่ได้มาสะพานนี้นานนะครับ อะไรวะเนี่ยอะไรวิ่ง อ๋อแพะแพะเฮ้ยเรากินอาหารเพิ่มเลือดได้นี่ กินแพะดีกว่า ได้ยินเสียงกวาง เลือดจะหมดแล้วต้องเพิ่มเลือดนะครับที่การกินนะถ้ามีกวางแล้วก็กิน หืม เฮ้ยเขาก่อผมนี่วะ เขาเอาเขาสู้ถู เขาเลือกจะเป็นซอมบี้ เขาเลือกจะเป็นซอมบี้สลัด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  ย้อย เกาะแน่นมากเกาะแน่นมากทีมนี้เฮ้ยทำไมตัวมันไม่โดนไม่หล่นวะ หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว ตัวนี้ก่อนนานตัวนี้ก่อนนานเออ โอเค โดนกัดเข้าไป ผมตุยแน่เลยเออ เอาบักอะไรบักอะไร ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ซอมบี้ไม่มีบลีดเหรอวะ ผมว่าใช่ ผมทำให้เขาติดเชื้อไว้อะ เขานั่ง ทำให้เขาติดเชื้อไว้แล้วเขาจะกลายเป็นซอมบี้ทีหลัง ไม่ชนไม่ชนไม่ชน <laughs> ยังไงหนีกันหมดเลยอะ ฉันมาแค่แพร่เชื้อเท่านั้นแหละ <laughs> ทุกคนจะต้องเป็นทาสซอมบี้ ไปแล้วจ้า คงไม่ตามแล้วมั้งไม่ตายสักคนอะ มาดูผลงานนะครับของเรามีใครติดเชื้อหรือเปล่าตรงนี้ ดูสิ เฮ้ย <laughs> มีคนติดเชื้อหนึ่งคนนะครับแสดงว่าเขาอาจจะตายในการต่อสู้แต่ผมไม่ได้ฆ่าใครนะ น่าจะตายอาจจะตายแบบโดนเพื่อนฆ่าหรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดเผยร่างกายเป็นซอมบี้ออกมา แบบตัวเองติดเชื้อแล้วก็เลยแบบให้เพื่อนฆ่าอะไรเงี้ย หรือเปล่าไม่ก็อาจจะ ถึงฆ่าจริงๆนะ กลายเป็นไดโนซอมบี้ เป็นไงการแพร่เชื้อเราได้ผลนะครับฝูงนี้ติดเชื้อไป1ตัวครับผมว่าน่าจะติดหมดนั่นแหละสักหน่อย เดี๋ยวกัดกันเองแน่นอน <laughs> ดีฮะตัวนี้ยังปกตินะครับตัวเล็ก อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ แจกความมืดมนกันหน่อย <laughs> นี่ฮะตรงนี้ ซอมบี้สระโตครับ น้องพัดนิเคน กำลังสู้เค อ๋อเคแบงค์ แอดมินแบงค์กับแอดมินพัด คือโดนกัดนี่คือติดเชื้อเลยฮะยังไงก็ไม่รอด เป็นซอมบี้ มีซอมบี้ตัวอื่นอยู่บ้างนะฮะทั้งมิสเตอร์แบงค์ น้องแบงค์นะครับแล้วก็นิเคน น้องพัด เรียบร้อยฮะเป็นซอมบี้แล้ว เสียงเคนะมาดูเสียงเคเสียงเคร้อง 2K อ่ะกลายเป็นซอมบี้กลายเป็นเพื่อนกันซะแล้วเมื่อกี้กัดกันอยู่เลย กลายเป็นเพื่อนกันซะแล้วนะ โอ้โห มิสเตอร์แบงค์แพร่เชื้อให้ร็อบบี้ร็อบบี้ก็มาว่ะ แพร่เชื้อให้ร็อบบี้นะครับ เป็นจระเข้ที่ เป็นซอมบี้ทั้งคู่เลยฮะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับพวกน้องๆเขาฮะตอนนี้ขอแยกเป็น part เดียวก่อน ฟึบ <laughs> มาแล้ว ระหว่างฝูงซอมบี้นะครับ โอเค <laughs> ขออนุญาตไอ้นี่ก่อน ตั้งค่านะครับ แล้วทำไมทุกคนอยากกินผมเนี่ย เป็นซอมบี้ด้วยกัน ก็ต้องคุยกันสิ นี่ <laughs> มีกัดขู่มีกัดขู่ เราคือฝูงซอมบี้ยังไงล่ะ ซอมบี้อพยพ <laughs> ทำให้ผู้เล่นนะครับได้หวาดกลัว ซอมบี้ผู้หิวอาหาร เดินช้าจังดีโอ <laughs> ร็อบบี้นะครับ กระตุกอ่ะตอนเช้า ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปอัพคอมอีกแล้ว อัพปีละครั้ง กับเกมเนี้ย แต่จริงๆมันก็กระตุกมันเป็นธรรมดานะครับช่วงเปลี่ยนวันผ่านวันเวลาค่ำไปเช้าอะไรเงี้ยมัน จะมีการกระตุกนะ เป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วจะไปไหนกันเนี่ยไอ้ฝูงเนี้ย ไม่ได้ทำไมสีเราเหมือนมันเน่าเลยวะเริ่มเน่าขึ้นเรื่อยๆเนาะใกล้ตายแล้วมั้งสีมันเน่าอ่ะ เราก็เดินไปอ้วกไป <laughs> ล็อบบี้ตามไม่ทัน กัดดีไหมเนี่ย สีเราเปลี่ยนนะเอาจริง จากสีเราสดๆนะครับตอนนี้แบบซอมบี้เรา เริ่มที่จะ เนื้อเปื่อยนะครับเนื้อเริ่มเน่าแล้วกลายเป็นไอ้นี่ เนื้อตุ๋นซอมบี้เนื้อตุ๋น ไม่ได้ mix pack นะแค่อีเวนต์นะครับเรายกเว้นให้ ใครเป็นซอมบี้มารวมกันได้ ตามสไตล์ซอมบี้ สั่นกันใหญ่แต่จระเข้ไม่สั่นนะ ดูจระเข้มันเท่มากครับเป็นซอมบี้ แต่ว่าหัวเหมือนดินน้ำมันไปหน่อยอะ ผมชอบคาโน่สุดละเซราโตก็สวยฮะ โอ้โหแบบเหมือนเนื้อเน่าเขียวๆเลยอะ น่าเกลียด เฮ้ยมันเน่าจริงอะค่อยๆเน่าฮะเดี๋ยวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เราใกล้จะตายฮะ แต่ผมกดฮิวไงก็เลยแบบไม่ตาย นั่งเล่นนะครับฝั่งนู้นเริ่มมาส่อง <laughs> ซอมบี้ผู้น่ารัก แต่ผมชอบสีของเซราโตมันเขียวอีเดีย ของจระเข้เหมือนเนื้อเน่าธรรมดานะครับของคาโน่ก็มีความเขียวนิดนึง สวยนะเอายืนทำไมอ้วก อ้วกแตก รอความตาย เอาเลยครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับของเกมเกาะนะเดี๋ยว part หน้าเราจะยังคงอยู่กับอีเวนต์ฮาโลวีนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงเนี่ยคอยติดตามรับชมกันได้เลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า
Last kiss before the bliss, 'cause I would rather plunge and chase the night and let on the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.